กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักนะครับมื้อนี้มาพบพ้อกับครูโน๊ตลูกอีสานคือเก่านะครับกับ รายการกินไปคุยไปตามสไตล์ครูโน๊ตลูกอีสานนะครับพี่น้องโอ้ยบ่ได้พ้อกันโดนเลยเนาะพี่น้องเนาะยากหลายนะครับยากงานหลายแฮงนะครับพี่น้องมื้อนี้หิวข้าวนะครับหิวข้าวแฮงเอ่อ ไปซื้อตำป่ามานะครับตำป่าแล้วก็ตำบักกล้วยนะครับตำกล้วยนะครับพี่น้องตาแซ่บตาแซ่บครับมามาคุณนะ อันนี้ตำกล้วยนะครับตำกล้วยเออ สามสิบบาทนะครับตำกล้วยสามสิบบาทแซ่บนะครับร้านนี้ตำแซ่บอันนี้เป็นตำปลานะครับตำปลาอืมย่านพี่น้องบ่เห็นก็เลยซองเบิ่งทางโทรศัพท์อีกซั่นเด้ครับคุณนะ อืมเฮียซะเนาะ เห็นบ่ครับเห็นบ่ทั้งตำกล้วยทั้งตำปลาได้เนี่ยครับ มาพร้อมที่สิกินนะครับ พี่น้องได้ยินเสียงบ่เนาะเนาะลืมเอาไมค์มาอ่างกันแล้วนะครับเนาะแต่ว่า พอกินน้ำจักหน่อยนะพี่น้องบ่ไหว ฮ้อนแห้งครับบรรยากาศฮ้อน อุณหภูมิสามสิบกว่าองศานะครับเกือบสี่สิบองศานะครับพี่น้อง ฮ้อน ช่วงเดือนเมษาแห่งสิเอ่อ จักองศากว่าล่ะสี่สิบ สี่สิบสี่องศาก็มี ตามข่าวตามเขาบอกมานะครับตามข่าว หิว ไม่ได้กินโดนแล้ว ไม่ได้กินโดนสันมาหมู่บ้านเมื่อก่อนนะกิน อืม อืม แซ่บครับ ผู้ผัวต่ำเลยแซ่บเพราะว่าเมียต่ำเป็น จืดๆจักหน่อย อันนี้พอดี ตอนนี้ ปลาแห้ง หอยเชอรี่ อืม ผักดองบ่พี่น้องผักดองเนาะนี่ เจ้า มาเด้อมาเด้อ หยอกตำกล้วยข้าวมันเดี๋ยวมันสิน้อยใจ ซิมคำใหญ่ๆพี่น้องเบิ่ง ตำกล้วยคำใหญ่ๆนะครับ แล้ว ใส่หอดหอยเชอรี่ ครับครับครับ บ่ฝาด บ่ฝาดเกินไป แบบอยู่ เดี๋ยวคืนกับมี อืม อืมถ้าใครบ่ทันไปต่อยมันเนาะ อยากแห้งหลาย คิดพ้อแต่ส้มตำพี่น้องจะได้กินหยังครับแต่ละมื้อ อืม ฮ้อน แต่ว่า เคยได้ยินเขาเจ้าว่าฮ้อนๆจั่งซี้อย่ากินส้มตำอย่ากินส้มคักหลายว่าซั้นว่าแม่นบ่พี่น้อง อืม กินคือเก่าล่ะแนวอยากเนาะ เหลือโตนพี่น้องอากาศร้อนหลายก็ได้ครับเหลือโตนพี่น้องทำงานทำการอยู่กรุงเทพกรุงไทยนะครับ ภาคอีสานร้อนส่ำนี้กรุงเทพสิส่ำใดพี่น้องเอ้ยเว้ามาแล้วก็ได้ อืม น่าเห็นใจเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าดินก็บ่เห็นใจแน่ ร้อนคักร้อนแน่ สู้ชีวิตก็บ่แรงแล้วพี่น้องยังต้องมาเจออากาศร้อนร้อนโดยเฉพาะผู้ใดพี่น้องเฮ็ดงานก่อสร้างเนาะครับเนาะ ต้องขึ้นตึกก่อสร้างตากแดดโอ้ย คันสิร้อนคักแบบนี้เลือกหนาวดีกว่าพี่น้องอยู่ยากร้อน มันร้อนคัก เปิดพัดลมพัดหยัง เปลี่ยนกันกินก่อน หน้าหนาวยังว่า บ่ต้องเปลืองไฟพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ เปิดพัดลมสองตัวครับตอนนี้ ตัวล่างพร้อม ตัวเทิงพร้อม บ่ไหว บ่มีฮอดแนวเฮ็ดแนวกินพี่น้อง บ่ได้ไปตลาดจักเทื่อ ยากอยู่ ครับ ตำกล้วย บ่แน่ใจเด้อพี่น้องว่าเขาเจ้าเอากล้วยหยังมาตำ ลืมถามเพิ่นบ่แม่นลืมดอกว่า คนหลายช่วงเที่ยงคนหลาย เลยบ่อยากกวนเพิ่น ขนาดกินอยู่ปานใดยังฮ้องอยู่ท้องก็ได้ ยามมื้อเว็นนี่ร้อนร้อนจั่งซี้ไปหาอยู่ใต้ต้นไม้พู้นพี่น้อง ใต้ต้นไม้ร่มร่มใหญ่ใหญ่พู้นครับเย็นลมพัดเย็นดี คิดฮอดเถียงไร่เถียงนาเด้เนาะพี่น้องเนาะ คือสิลมเย็นจ้อยจ้อยอยู่ อืม ร้อนร้อน ออกไปนอนทุ่งไร่ทุ่งนา คือสิคัก อืม อากาศร้อน โทรศัพท์ก็พลอยร้อนไปนำ นะครับพี่น้องผู้ใดก็ระวังแหน่เด้อครับเด้อ เผื่อมันระเบิดมันหยังเนาะ บ่ทันอิ่มดอกครับ กินต่อ กินตำกล้วยต่อ อืม ครับคือเก่า คนผู้นี้กินหยังบ่มีบ่แซ่บ อืม ได้ยินเสียงบ่พี่น้องบางคนก็เสียงค่อยบางคนก็ว่าเนาะพี่น้องเนาะเราพยายามที่สิเร่งเสียงสุดๆแล้วนะครับเสียงอันมันได้แค่นี้ครับเพราะว่าเปลี่ยนกล้องใหม่มันก็เลยบ่ค่อยดังอืมขออภัยหลายๆครับพี่น้องมันบ่ค่อยดังพี่น้องก็แต่ว่าโน้ตเร่งฟังในโทรศัพท์เร่งเสียงเจ้าของสุดก็ได้ยินอยู่เด้ครับพี่น้องเร่งเสียงโทรศัพท์ให้สุดๆเลยก็ได้นะครับจะแม่นแซ่บหลายแซ่บหลายใส่บักเขือคืนรอบนี้อืมอืมเมื่อคืนได้ใจเลยพี่น้องอืมสมซื่อสมซื่อบักเขือคืนคักเอาไม้มาโซ่พี่น้องกัน
The Bluetooth device is ready to pair.
อืมสุดๆบักเขือมาลุ่มต้องบอกใส่ไม้พี่น้องมันต้องบอกใส่ไม้จังได้ยิน อโรเทสอโรเทสหนึ่งสองสามสี่แลกก็แลกขายก็ขายนะครับเนาะเกียร์นะครับเกียร์เกียร์เด้อครับเกลือได้ยินบ่พี่น้องได้ยินบ่ครับร้องเพลงม่วนขนาด <laughs> เอาไว้เอาไว้ถ้าไปสอนนักเรียนครับเวลาสอนนักเรียนเนาะมันสู้เสียงนักเรียนบ่ได้นะครับนักเรียนเด็กน้อยเนาะมัธยมนะครับเนาะก็เลยมันช่วงมันเสียงดังคุยกันเสียงดังก็ต้องใส่ไมค์เนี่ยนะครับเป็นตัวซอยเสียงดังฟังชัดอยู่นะครับเนาะ อโรเทสเทสเทสบ้านเลขที่ แอคโคก็มีเด้อ บ้านเลขที่ <laughs> หาแนวมาเล่นไปซะละครับพี่น้องเอ้ยไร้สาระไปซะละครับแต่ว่าบ่ไร้สาระเด้ออันนี้มีประโยชน์อยู่นะครับไว้ใส่เพื่อได้ไปอันสอนนักเรียนจังซี่นะครับเนาะยามสอนนักเรียนคือสิเฮ้ยนักเรียนแต่ว่าหังสิเจ้าของหังสิอยากไล่แน่เพราะว่าลำโพงมันอยู่โต๊ะไม้นะครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเออ <laughs> ของมักของมักนะครับมักแฮง ว่าสิกินให้เบิดแหละครับพี่น้องแต่ว่ามันคืออิ่มแท้เนาะกินเบิดบ่เนาะ อิ่มแล้วครับอิ่มแล้วเอาส่ำนี้แล้วเนาะครับเนาะ อืม ก็ขอบคุณพี่น้องคือเก่านะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ให้การติดตามช่อง YouTube กินไปคุยไปตามสไตล์ครูโน๊ตลูกอีสานนะครับพี่น้องก็ฝากพี่น้องติดตามในเด้อครับเด้อช่วงนี้นะครับก็อาจจะบ่ค่อยมีคลิปนะครับก็ขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับแต่สิพยายามอัพคลิปนะครับอัพคลิปให้ทุกมื้อนะครับแต่คำมันยากอีหลีมันก็บ่มีเวลาปานใดนะครับพี่น้องก็ให้พี่น้องเข้าใจในเด้อครับเด้อนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับมาคอมเมนต์มากดไลค์กดหรือว่ากดแชร์นะครับก็ขอบคุณพี่น้องจากใจจริงนะครับพี่ขอบคุณพี่น้องอีหลีนะครับบ่ได้เว้าเล่นเว้าหัวนะครับ เดี๋ยวพบพ้อกันไงนะครับเนาะพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับพี่น้องกะช่วงนี้กะพบพ้อกับการลำเรื่องกันแล้วกันนะครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ